หมู่บ้านซาลาเปาทับหลีจังหวัดระนองเป็นหมู่บ้านที่มีซาลาเปาเยอะที่สุดในประเทศไทยครับจนทำให้ซาลาเปาของที่นี่กลายเป็นสินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่มีความอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็แตกต่างจากซาลาเปาทับหลีที่มีขายอยู่ทั่วไปครับ ใครที่เดินทางมาตามเส้นทางถนนเพชรเกษมช่วงชุมพรระนองจะต้องผ่านหมู่บ้านทับหลีแห่งนี้แน่นอนครับและบรรยากาศสองข้างทางนั้นก็อบอวลไปด้วยบรรยากาศที่ดูแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับน่าทานมากเลยฮะมีร้านริมทางเปิดขายอยู่เยอะมากเป็นดอกเห็ด จุดเด่นก็คือซาลาเปาที่นี่เขาจะมีแป้งที่นุ่มอร่อยรสชาติกลมกล่อมราคาก็ไม่แพงด้วยครับเป็นของฝากที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนองอย่างเช่นร้านนี้ครับร้านของป้าน้อยร้านนี้เป็นร้านแบบเพิงเล็กๆแต่รสชาติเด็ดไม่ธรรมดาครับ เมนูของที่นี่ครับขายตั้งแต่ขนมจีบและซาลาเปาครับราคาเป็นอย่างไรเอามาดูกันนะครับราคาขนมจีบก็อยู่ที่ลูกละ3บาทซาลาเปาลูกละ7บาทมี4ไส้ครับไส้หมูไส้ครีมไส้สังขยาไส้ถั่วดำป้าน้อยเล่าให้ฟังต่อด้วยนะครับว่าไส้ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นไส้หมูสับ เคยขายได้สูงสุดคุณผู้ชมครับวันละ400ลูก ถ้ารวมกับไส้อื่นๆวันหนึ่งเนี่ยก็ตกอยู่500ถึง600ลูก แต่ช่วงนี้ก็ต้องเจอกับวิกฤตโควิด -19 นักท่องเที่ยวก็หายไปรายได้ก็ลดลงไปกว่าเมื่อก่อนที่เคยขายได้ก็เป็นกำลังใจให้กับป้าน้อยด้วยนะครับ